ทำเอาแฟนๆศิลปินตลกใจหายใจคว่ำนะคะ เมื่อเพจสมาคมศิลปินตลกประเทศไทย ได้ออกมาโพสต์ภาพถั่วแระ เชิญยิ้ม ขณะนอนรักษาอาการป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล ทีมข่าวนะคะ ต่อสายตรงไปหาศิลปินตลกชื่อดัง ซึ่งเจ้าตัวก็เผยว่าเพิ่งได้ออกจากโรงพยาบาลมาพักฟื้นที่บ้านนะคะ ปกติเนี่ยก็รักษาโรคต่อมลูกหมากโต ก็มาเป็นปีแล้วรักษามาเป็นปีนะคะ แล้วก็พอยาหมดเนี่ยก็ไม่ได้รักษาต่อเนื่อง พอมาเป็นอีกหมอก็เลยบอกว่าให้ทำ MRI นะคะ พบว่าเจอก้อนเนื้อ 4-5 เซนติเมตรต้องผ่าตัดค่ะ ซึ่งผลตรวจนะคะจะออกวันพรุ่งนี้และรอฟังผลนะคะว่าเป็นก้อนเนื้ออะไร ถ้าเป็นก้อนเนื้อร้ายก็ต้องรักษาตามอาการ ถ้าไม่เป็นเนี่ยก็ร้องชัยโย ก็รับมีความเครียดนะคะ จนความดันขึ้นเลยล่ะค่ะ
เพิ่งพักฟื้นนะครับวันนี้เป็นวันแรก ที่หมอให้ออกจากโรงพยาบาลมาพักฟื้นที่บ้านเราดูแลรักษาสุขภาพมาตั้งนานแล้วล่ะไอ้เรื่องราวของต่อมลูกหมากโตเนี่ย
ค่ะ
หมอให้ยามากินทีหนึ่งก็เป็นปีที่พยาหมดก็ดื้อกับหมอไม่มาดูแลสุขภาพขอเข้า MRI ได้ไหมขอเข้าอุโมงค์ได้ไหมเราก็ยินดีเลยว่าเราอยากรู้เหมือนกันว่าเราจะเป็นหรือไม่เป็นนะผลปรากฏว่า พบก้อนเนื้อใหญ่ประมาณ 4-5 5-6 เซนหมอก็เลยบอกว่าสงสัยต้องเข้าผ่าตัดแล้วล่ะวันที่8ก็เข้าห้องผ่าตัดเอาชิ้นเนื้อออกมาก็ยังไม่รู้ว่าจะร้ายหรือดีหมอก็นัดว่าวันพฤหัสที่จะถึงเนี้ยไปฟังผลว่า ร้ายหรือดีแต่ถ้าร้ายก็หมายความว่าก็ต้องรักษากันด้วยเรื่องราวของมะเร็งนี่แหละ ทุกคนก็ให้กำลังใจตอนนี้ เราทำใจอยู่แล้วแหละว่ามันจะเป็นหรือไม่เป็นก็ต้องถ้าเป็นก็ต้องทำใจไม่เป็นก็ชัยโยถามว่าเครียดไหมก็มีบ้างนะครับ รอดูผลเคยเป็นความดันเลยเนี่ยมาเป็นความดันอีกโอ้ครอบครัวก็เป็นกำลังใจครับเพราะว่าทำไงเขาก็รักษาตามอาการอยู่แล้วแหละ
ขอให้อาหายไวๆนะคะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ